กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับมหกรรมลดราคาสินค้าครั้งยิ่งใหญ่ของ B-Quik นะครับผมกับงาน B-QUIK Expo 2024 นะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยจัดวันที่ 26 ถึงวันที่ 30 กันยายนนะครับผมแค่ 5 วันเท่านั้นนะครับและ 1 ปีมีแค่ครั้งเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะห้ามพลาดเลยนะครับผมภายในงานครับจะมีโปรโมชั่นดีๆนะครับมีส่วนลดมากมายเลยนะครับผมเริ่มที่ยางต่างๆครับลดสูงสุดถึง 50% นะครับผมน้ำมันเครื่องครับลดสูงสุด 40% นะครับผมและสินค้าอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับลดสูงสุดถึง 50% เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับใครที่มีบัตรร่วมรายการนะครับผมคุณสามารถผ่อนได้ 0% นานถึง 10 เดือนภายในงานด้วยนะครับผมและสำหรับ B Member นะครับผมพิเศษมากๆเลยนะครับเพราะว่าคุณสามารถใช้ point 500 คะแนนนะครับเป็นส่วนลดได้ 100 บาทภายในงานด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยนะครับใครนะครับที่สะสมยอดใช้จ่ายนะสามารถแลกรับของที่ระลึกแบบนี้ได้เลยฮะนี่ผมพาไปดูนะครับมี ผ้าห่ม Transformer One นะครับ มีกล่องรองเท้า Transformer One แบบนี้นะฮะนี่มีโลโก้นะครับผมอันนี้นะครับผมเป็นกระเป๋าเก็บอุณหภูมินะผมชอบมากๆเลยครับผมเพราะว่าอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับเราสามารถพกเครื่องดื่มเย็นๆได้ตลอดเวลานะครับผมนี่มีกล่องแบบนี้นะครับผมอันนี้เป็นกระติกน้ำแข็งนะฮะมีโลโก้ Transformer One ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับภายในงานนี้เท่านั้นนะฮะแค่ 5 วันนะครับผมวันที่ 26 ถึงวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับกับงาน B-QUIK Expo นะครับไปได้ครับที่ B-Quik ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับผมหรือว่าใครไม่สะดวกไปที่สาขานะฮะสามารถช็อปได้ครับทางออนไลน์ครับ www.bquick.com นะครับผมหรือว่าโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 1153 เลยครับ